ไปกินข้าวกันค่ะ เราจะมาหมักหมูทำราดหน้ากันนะ นี่เป็นสันคอหมูนะ หั่นเป็นชิ้นที่เราต้องการ เดี๋ยวเราจะเริ่มหมักหมูกันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บ แป้งมัน น้ำมันพืช พริกไทยป่นค่ะ ถ้าใครชอบก็ใส่นะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ จากนั้นเราจะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงนะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกัน ขั้นตอนต่อไปเรามาขยำเส้นกันค่ะ เราใช้ซอสฝาเขียวนิดหน่อย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เราจะขยำให้เข้ากันก่อนเลยนะ ก่อนที่จะนำไปผัดนะ วันนี้เราใช้เส้นใหญ่ตราดอกบัวนะคะทุกคน เพิ่มซีอิ๊วอีกนิด ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกัน ขั้นตอนต่อไปนะ เราจะมาทำน้ำราดราดหน้ากัน เราใช้แป้งมันนะ แล้วก็ใช้แป้งข้าวโพด สองแป้งผสมกัน น้ำตาลปี๊บ แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปนะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมด 3 อย่างนี้ให้เข้ากันนะคะ น้ำราดหน้าของเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเนาะ เรามาผัดเส้นราดหน้ากันค่ะ ผัดเส้นราดหน้าเราจะไม่ต้องใส่น้ำมันนะ เราจะเอาน้ำมันชุบเคลือบไปที่กระทะนะ เพราะว่าเส้นมันมีน้ำมันอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ เราผัดเยอะมาก ถ้าใครอยากให้เส้นกรอบก็ใส่น้ำมันลงไปได้นะ ก็จะมีความกรอบนะ เราชอบเส้นแบบไม่ไหม้ เราจะค้างไว้นานๆ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปการทำน้ำราดหน้ากันนะ เราใส่น้ำมันพืช กระเทียม สับหยาบนะ แค่สับหยาบก็ได้ละเอียดก็ได้ เราจะใส่เต้าเจี้ยวลงไป เราจะผัดไปสักแป๊บ เติมน้ำตาลลงไปจ้า นี่เราทำจำนวนเยอะนะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราจะใส่หมูที่เราหมักไว้ครึ่งชั่วโมงลงไปได้เลยนะคะ นี่จ้า วันนี้เราใช้ผักหลายชนิดเลยนะคะทุกคนมีผักกาดขาวไส้กรอกคะน้าเห็ดแล้วก็แครอท เดี๋ยวให้หมูสุกก่อนเราค่อยใส่ผักไปเนาะ น้ำเดือดแล้วใส่ผักได้เลยนะ ใส่พร้อมกันเลย ชิมรสชาติได้นะ เราจะเติมซีอิ๊ว ผงปรุงรสอีกนิดหน่อย ปรุงรสชาติตามที่ใจเราชอบเลยนะ ชอบรสชาติแบบไหนปรุงตามนั้นเลย น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะทุกคน เราจะใส่แป้งที่เราคนไว้ ลงในราดหน้านะ ค่อยๆทยอยใส่นะ ไม่ต้องใส่เยอะทีเดียว เราต้องคนตลอดนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเพิ่มแป้งหน่อยนะ ขอชิมรสชาติอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเราทำปริมาณเยอะ พอดีแล้วค่ะทุกคน ตักใส่จานแล้วไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ